ถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นมีเมียอยู่ก่อนแล้ว แต่ออกหน้าเชิดชูคนที่สอง จดทะเบียนคนที่สอง ใครคือเมียน้อยครับท่าน
คิดว่าถ้าเขากับคนแรกนี่เขามีการแต่งงานแบบถูกวัฒนธรรมนะคะ อยู่กินกันมานานเราก็เรียกว่า common marriage common law marriage คือไม่ต้องไปจดทะเบียน
ครับ
แต่ทางกฎหมายเขาก็ยอมรับถ้ามีประจักษ์พยาน พ่อแม่รับรู้เพียงแต่ไม่มีทะเบียน คนนั้นควรจะมีสิทธิ์เป็นเมียหลวง
คนนั้นควรมีสิทธิ์เป็นเมียหลวง อย่างรัฐมนตรีคนหนึ่งนั่นนะครับ นี่คือเรื่องจริงเลย
อืม
มีภรรยาคนหนึ่งแต่ไม่ได้จดทะเบียน แล้วก็เคยอยู่กินด้วยกัน แต่ตอนหลังไปแต่งงานกับอีกคนหนึ่ง แล้วก็เชิดหน้าชูตาในสังคมบอกว่าคนนั้นคือภรรยา แล้วก็จดทะเบียนด้วย ตกลงกลายเป็นคนแรกเป็นเมียน้อย ตกลงอันนี้อันนี้ถือเป็นเมียน้อยหรือเปล่า
ขอเติมอีกนิดนะ
เมียก่อน
เรียกว่าเมียก่อน
อ่าเมียก่อนเมียหลัง
เมียก่อน
ตกลงเมียหลังก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเมียน้อย แต่เมียก่อนอาจจะเป็นเมียน้อยได้ไหมครับ
ใช่
คืออย่างนี้ฮะอันแรกไอ้หนเดียวหรือเป็นครั้งคราวนี้ไม่ได้ต้องซ้ำซ้อนกันอยู่สองคนนะครับนี่ลักษณะคำว่าเมียน้อยกับเมียหลวงนะครับ
อืม
ใช่
ต้องซ้อนกันอยู่
อยู่ในเวลาเดียวกัน
ในเวลาหนึ่งซึ่ง ไม่ใช่หนึ่งนาทีนะครับต้อง เป็นปี
อ๋อต้องต้องซ้อนกัน
ต้องซ้อนกันอยู่เออถ้าไม่มีไม่มีเมียน้อยไม่มีเมียหลวงนะครับ
ครับ
แล้วคำว่าเมียน้อยเมียหลวงเนี่ยมันจำกัดความยากถ้าอาจารย์ผมเนี่ยพอจะมารายการนี้ผมนึกเลยว่ามันไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดเสียแล้วเนี่ย
อ่า
ว่าคนแรกหรือคนหลังหรือคนไหนนะ
อืม
ผมก็ลองไปเปิดพจนานุกรมดูนะฮะเมียน้อยมันขึ้นก่อนนะตัวน้อย หญิงที่ชายเลี้ยงดูอย่างภรรยา
อืม
เห็นไหมต้องเลี้ยงดูอย่าง
แต่ไม่มีศักดิ์ศรีเท่าเมียหลวงหรือไม่ได้จดทะเบียนสมรสทีนี้มาดูเมียหลวงนะฮะคำจำกัดความมีอีกครับจากพจนานุกรม
อืม ครับ <laughs> น่าสนใจ
นะบอกเมียที่ยกย่องว่าเป็นใหญ่ครับ ก็ไม่รู้
เมียหลวงคือเมียที่ยกย่องมาเป็นใหญ่
อ่านี้ถ้าเอาแค่นี้เป็นหลักนะ คนไหนก็ได้
ที่เขายกย่องมาเป็นใหญ่
ยก
ที่เหลือเป็นน้อยเรียบร้อย
เมียน้อยแต่นี่หลักเมียน้อยถ้าเอาตามที่พจนานุกรมว่าเนี่ย จะเน้นอันหนึ่งคือไม่จดทะเบียน
อืมครับ
นะมีเน้นอันหนึ่งอันที่สองความจริงมันตามมาแต่ก่อนเนี่ยครับ มันใช้นามสกุลไม่ได้
ครับ
เคยมีการฟ้องกันอีกเรื่องใช้นามสกุลอาจารย์นึกออกไหม
อืม แล้วถ้าผู้ชายเกิดไปจดทะเบียนซ้อนหลายคนนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ฮะ
ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมาย แต่ว่าผมเห็นเขาทำกันเยอะแยะนะครับในเมืองไทย
อันนั้นหลอก
หลอก
หลอกแน่และผิดกฎหมายด้วย